สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 4 กรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสและก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภเป็นอย่างไร มาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ยังมีโอกาสที่ท่านจะได้รับความสำเร็จ การงานมีชื่อเสียงมีรายได้ดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีจุดที่ควรระวังอยู่ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะมีอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น เดทนะครับเดทคือปัญหาที่ควรระวัง ความเจ็บไข้ได้ป่วยความพลัดพรากสูญเสียบางสิ่งบางอย่างคือบางอย่างเราได้มาแล้วก็แลกเปลี่ยนกับอะไรบางอย่างที่ต้องสูญเสียไปด้วยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ใส่ใจระมัดระวัง ปัญหาสุขภาพให้มากกว่าปกตินะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นเมจิเชียนนะครับเป็นเรื่องของความรู้ความสามารถแล้วก็โอกาส วันนี้ชาววันอาทิตย์มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงานเด่นมากๆนะครับ งานที่มีประสบการณ์พิเศษมีความรู้มีทักษะ เหล่านี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญด้วยคนเหล่านี้นะครับจะสร้างงานได้ดีเยี่ยมมีชื่อเสียงมีเกียรติยศบางคนก็สนใจในเรื่องของศาสตร์ที่มันเร้นลับลึกลับนะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเรื่องราวไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาด้วยนะครับโอกาสของการเงินก็จะรับเงินค่อนข้างจะเยอะนะครับเพียงแต่ว่า ชาววันอาทิตย์วันนี้อาจจะตามใจตัวเองมากไปนิดหนึ่งนะครับไม่รอบคอบนะครับไม่รอบคอบขาดความระมัดระวังแล้วก็จะทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองซะมากกว่านะครับซึ่งอาจจะเป็นผลเสียได้ง่ายเหมือนกัน การเงินก็รับเยอะแต่ว่าจ่ายเยอะไม่ใส่ใจในรายละเอียดของการเงินเท่าที่ควรนะครับส่วนประเด็นความรักก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับบางทีก็คิดกันคนละอย่างหรือไม่ก็เอาแต่ใจตัวเองไม่ค่อยฟังเหตุผลของกันและกัน บางทีก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระยะทางห่างไกลกันด้วยนะครับอาจจะอยู่ห่างไกลกันในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น9ถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศของการ ทำงานกันร่วมกันเป็นคณะเป็นหมู่การพบปะสังสรรค์ มีมากเป็นพิเศษนะครับซึ่งก็จะมีทั้งส่วนที่ดีการงานถ้าจะทำสัญญาเจรจาการงานใดๆก็ตามขอให้ทำด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าท่านอาจจะเจอปัญหาความไม่ลงตัวนะครับมีเอกสารผิดพลาดหรือว่าเกิดปัญหาได้ในภายหลังนะครับการเงินก็เช่นเดียวกันอาจจะมีบางคนมีเจตนาที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองทำให้ท่านเสียทรัพย์ได้ง่ายนะครับส่วนประเด็นความรักก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงการเลือกการตัดสินใจด้วยนะครับสุขภาพวันนี้ถ้าอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากต้องระวังนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น6ดาบนะครับค่อยเป็นค่อยไปโอกาสยังมีนะครับท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาการงานจะดีขึ้นการเงินก็เริ่มมีรายรับมีรายได้นะครับอะไรที่ว่าแย่อะไรที่ว่ามีปัญหาก็จะเริ่มคลี่คลายได้แล้วรอสิ่งดีๆที่จะหมุนเข้ามารวมทั้งโชคลาภนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงคนที่มีแนวโน้มจะได้รับความสำเร็จในเส้นทางของการงานมีชื่อเสียงมีคนยอมรับนะครับมีเรื่องราวไม่น่าเชื่อเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นมาด้วยนะครับวันนี้รับเงินค่อนข้างจะเยอะแต่ว่ารายจ่ายเยอะ ขาดความระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะครับวันนี้ความรักอาจจะยังไม่ลงตัวสุขภาพยังเป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับแต่โอกาสของท่านจะเริ่มดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงปัญหาหรือว่าคลี่คลายปัญหาได้แล้วก็เริ่มต้นได้รับสิ่งใหม่ๆโชคลาภก็เริ่มที่จะหมุนเข้ามานะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์ครับวันนี้ ดีขึ้นนะครับการงานการเงินความรักสดใสมีอนาคตที่ดีขึ้นมีความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอย ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะมีอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น2ดาบนะครับ2ดาบวันนี้มีการติดต่อสื่อสารค่อนข้างจะรวดเร็วในหลายคนก็ ใช้สื่อออนไลน์เป็นการทำงานด้วยนะครับเปิดร้านค้าติดต่อตกลงงานต่างๆเหล่านี้รวดเร็วขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในประเด็นนี้ต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าใจร้อนไม่ดีมีการกระทบกระทั่งมีความขัดแย้งและก็เกิดความเสียหายได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น3ไม้เท้านะครับการงานดีขึ้นนะครับมีการเจรจามีข้อตกลงมีการทำสัญญาการงานใหม่ๆเข้ามาหรือไม่ก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่เข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการงานประจำหรือว่าเป็นการลงทุน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับการเงินก็มีรายรับมีรายได้หมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้บริหารเงินมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีจะเข้าใจซึ่งกันและกัน มีโอกาสดีนะครับใน3จุดนี้งานเงินความรักบางคนมีการเดินทางด้วยเพื่อสร้างอนาคตใหม่ๆนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น1ไม้เท้า โอกาสดีในการเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นงานสร้างรายได้ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับมีโอกาส นะครับบางทีก็จะมีการเริ่มต้นมีรายรับมีรายได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาแล้วก็ความรักก็จะเริ่มดีเช่นเดียวกันนะครับนี่คือโอกาสของการเริ่มต้นที่น่าพอใจนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน จันทร์นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น10ถ้วยนะครับวันนี้โชคลาภดีโอกาสดีเยี่ยมนะครับไม่ว่าโอกาสทางการงานการเงินความรักทรัพย์สินรายได้กิจกรรมดีๆความสุขความสนุกสนานแล้วก็มีความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงของการเริ่มต้นที่ดีการเจรจาการตกลงการทำงานก็จะประสบผลสำเร็จได้งานใหม่มีข้อตกลงใหม่ๆเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงที่เติบโตต่อไปในอนาคตการเงินก็มีรายรับมีรายได้ไหลเข้ามานะครับมีการบริหารการจัดการมีทรัพย์สินหมุนเวียนเข้ามาในช่วงเวลานี้ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีการติดต่อสื่อสารรวดเร็วขึ้นเป็นพิเศษอันนี้ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นติดต่อเรื่องอะไรก็ตาม ป้องกันข้อผิดพลาดและก็ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งนะครับส่วนโอกาสวันนี้ดีมากสำหรับชาววันจันทร์นะครับจะประสบผลสำเร็จโชคลาภทรัพย์สินรายได้สมหวังในสิ่งที่รอนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตและก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้มีดวงจักรพรรดินีนั่นคือดวงของคนที่จะได้รับความสมบูรณ์ มั่นคงสมหวังร่ำรวยและความรักที่ดีมากแต่ว่าปัญหายังมีความกลัวมีความวิตกมีความกังวลมีความเครียดกับเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างทำให้คิดมากนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะมีอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ9ดาบนะครับ9ดาบคือปัญหาสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามากระทบต่อการดำเนินชีวิตของชาววันอังคารนะครับอาจจะเป็นเรื่องของฝนฟ้าอากาศเรื่องของความไม่ ปกติในบางเรื่องบางอย่างกระทบต่อการงานกระทบต่อการดำเนินชีวิตทำให้เกิดความเครียดความกลัวความวิตกกังวลนะครับคิดมากด้วยมีปัญหาสุขภาพตามมาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นจุดที่ดีขึ้นนะครับการเงินวันนี้ใครที่รอเงินพี่น้องชาววันอังคารมีโอกาสจะได้รับเงินนะครับเส้นทางการเงินเริ่มไหลนะครับไหลเข้ามาราบรื่นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นจักรพรรดินีนะครับเส้นทางของความมั่นคงสมบูรณ์เปิดกว้างขึ้นมานะครับโอกาสที่ชาววันอังคารจะประสบผลสำเร็จในเส้นทางของการงานดีมากนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์และก็ที่ดีเด่นสุดคือเรื่องของรายรับการเงินวันนี้รับเงินจำนวนมากมีความสุขมีความเพลิดเพลินในการที่จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามานะครับอันนี้เป็นจุดที่ดีมากตามมาด้วยเรื่องความรักสมบูรณ์นะครับมีจุดเด่นมั่นคงมากๆนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภหรือว่าข้อแนะนำสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น7ถ้วยนะครับประเด็นของความกลัวความคิดความสับสนยังมีนะครับท่านอาจจะเจอปัญหาบางอย่างแล้วคิดไม่ตกมีความเครียดนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้ดวงมีจุดเด่นนะครับการงานการเงินความรักดีมากนะครับงานก็จะประสบผลสำเร็จการเจรจาการค้าขายดีได้รับผลประกอบการกำไรที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากการเงินก็รับทรัพย์จำนวนมากมีความสุขมีความเพลิดเพลินในเรื่องของเงินเงินทองทองและความรักก็ยังดีจุดนี้ดีมากแต่ว่าเรื่องราวที่อาจจะมีปัญหาคือเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัวฝนฟ้าอากาศอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งส่งผลกระทบต่องานต่อการดำเนินชีวิตของท่านและทำให้เกิดความเครียดคิดเยอะคิดมากหวาดกลัวมีปัญหาสุขภาพอยู่ด้วยต้องระมัดระวังดูแลเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน พุธนะครับพี่น้องชาววันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ขยายงานได้นะครับบางคนเดินทางเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานเริ่มต้นสร้างโอกาสใหม่ๆแล้วก็มีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่โดดเด่นเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้มีจุดที่ควรระวังอาจจะมีปัญหาในสิ่งที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะครับต้องรอบคอบใจเย็นๆนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธมีอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คืออัศวินไม้เท้านะครับวันนี้การงานสำหรับคนทำงานประจำดีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นบทบาทหน้าที่ตำแหน่งงานนะครับมีการเดินทางมีการย้ายงานนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยด้วยนั้นเพื่อสร้างอนาคตนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น8ไม้เท้านะครับวันนี้ก็โอกาสดีเกี่ยวกับการขยายงานนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับคือสร้างงานใหม่ได้เติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นขยายโอกาสต่างๆได้ดีนะครับและก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะเด่นเข้ามาด้วยไม่ว่าเป็นการซื้อการขายการเป็นนายหน้าค้าขายที่ดินหรือว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยต่างๆเหล่านี้จะดีขึ้นรวมทั้งโอกาสที่เติมเข้ามาคือเรื่องที่มี แนวโน้มที่จะได้เป็นเจ้าของบ้านหรือว่าที่ดินนะครับนี่คือโอกาสที่ดีสำหรับชาววันพุธนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Tower นะครับนี่เป็นจุดหักเหจุดที่ ต้องระวังนะครับพี่น้องชาววันพุธครับเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวมีผลกระทบได้มีความสูญเสียได้ง่ายนะครับต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะครับวันนี้ไม่ประมาทนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับเป็น4ดาบนะครับใจเย็นๆนะครับการรอคอยบางครั้งนะครับต้องอดทนนะครับไม่ว่ารออะไรนะครับการฟื้นฟูสุขภาพก็มีส่วนสำคัญก็ต้องใจเย็นๆเช่นเดียวกันนะครับแนวโน้มท่านจะคลี่คลายปัญหาและก็เริ่มต้นมีอะไรดีๆเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมาช้านิดหนึ่งนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธครับวันนี้ดวงของคนมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องของการงานไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะเด่นเป็นพิเศษหรือไม่ก็จะมีการย้ายงานได้รับบทบาทใหม่หน้าที่ที่มั่นคงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับส่วนที่ควรระวังวันนี้การเดินทางการจะทำกิจกรรมอะไรต้องระมัดระวังนะครับเรื่องราวที่เราไม่สามารถควบคุมอาจจะเกิดขึ้นมาได้นะครับเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะครับกระทันหันเหล่านี้นะครับต้องใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้พัฒนาอดทนนะครับฟื้นฟูสุขภาพก็มีส่วนสำคัญด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้การงานดีขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจคนที่รองานก็จะมีโอกาสนะครับเริ่มต้นทำสัญญามีเจรจามีข้อตกลงใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับอุปสรรคจะผ่านพ้นได้ใช้สติใช้ความรู้ความสามารถแก้ไขได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชาดาบนะครับราชาดาบคือปัญหาต้องขบคิดต้องแก้ไขต้องสะสางนะครับหนักแน่นนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้มีเรื่องต้องจัดการนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น6ไม้เท้านะครับการงานก็จะเริ่มดีขึ้น คนรอนะครับรองานก็มีโอกาสได้งานทำนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจนะครับไม่ว่างานประจำหรือว่าอาชีพอิสระนะครับการเงินก็เริ่มมีรายได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาด้วยความรักก็จะสมหวังนะครับเป็นบรรยากาศใหม่ๆสิ่งที่รออาจจะมาช้าแต่ว่าเริ่มเข้ามานะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีเป็น Justice นะครับเป็นเรื่องของการแก้ไขไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทกรณีไม่เข้าใจอะไรใหม่ๆนะครับดีขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มต้นทำสัญญาเจรจาตกลงใหม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานทำสัญญาการงานการค้าขายเรื่องของการทำนิติกรรมเรื่องของกฎหมายทำสัญญาใหม่ได้นะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววัน พฤหัสบดีครับเป็น7เหรียญนะครับวันนี้โชคลาภการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับบริหารดีๆแล้วก็จะมีโอกาสร่ำรวยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงของการเริ่มต้นที่ดีสำหรับการรอคอยงานก็จะได้งานทำไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับปัญหาต้องแก้ไขยังอยู่ในภาวะที่จัดการได้นะครับเรื่องของการเงินรายรับเริ่มดีขึ้นนะครับมีเงินหมุนเวียนเข้ามาด้วยกำไรมีค้าขายได้รับผลสำเร็จความรักก็เริ่มดีขึ้นและจุดดีคือการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ถูกต้องให้กลับมาดีได้ไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทหรือว่าทำสัญญาใหม่เจรจาใหม่การซื้อการขายการจัดจ้างต่างๆเหล่านี้ก็จะเดินหน้าต่อไปได้รวมทั้งเรื่องของนิติกรรมเรื่องของการทำสัญญาด้วยนะครับส่วนโชคลาภวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับจัดการบริหารดีๆความมั่นคงร่ำรวยก็จะเกิดขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้กำลังจะคลี่คลายปัญหานะครับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ดีนะครับแต่ว่าปัญหาสุขภาพยังต้องระวังอยู่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์มีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น8ถ้วยนะครับบรรยากาศดี สำหรับท่านที่มีปัญหาสำหรับท่านที่เจออุปสรรคต่างๆก่อนหน้านี้นะครับวันนี้คลี่คลายได้การงานก็จะดีขึ้นมีอะไร มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานหรือไม่ก็ย้ายงานได้งานใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเรื่องของการเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้รับเงินหมุนเวียนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีความรักก็กลับมาเข้าใจกันอาจจะมีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าปรับความเข้าใจกันได้คนที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือดาบนะครับเรื่องของความมุ่งมั่นอดทนนะครับเป้าหมายชัดเจนขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องของหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลลูกหลานบริวารยังสำคัญนะครับวันนี้อาจจะมีเรื่องเร่งด่วนต้องแก้ไขด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็น10ดาบนี้เป็นเรื่องที่ควรระวังสุขภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับอาจจะมีปัญหาด้วยต้องระวังต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น Temperance นะครับสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะครับอะไรที่มันไม่ดีก็จะเริ่มคลี่คลายได้เปลี่ยนแปลงไปจากวงจรชีวิตของท่านนะครับนำสิ่งดีๆโชคลาภทรัพย์สินใดได้เข้ามานะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการที่ท่านมีโอกาสในการที่จะได้แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงจะผ่านพ้นนะครับได้งานใหม่มีเงินมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักที่ดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับสุขภาพยังต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับโอกาสแนวโน้มด้านที่ดีเริ่มเปิดกว้างเข้ามานะครับโชคลาภสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้เรียนรู้พัฒนาตัวเองมีโอกาสดีในการที่จะได้รับความสำเร็จนะครับมีเส้นทางที่ดีขึ้นโชคลาภมีเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ต้องหนักแน่นใจเย็นๆนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์มีอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น3เหรียญวันนี้นะครับงานดีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นขึ้นนะครับมีงานเข้ามาตลอดการเงินก็มีเงินคล่องนะครับได้รับเงินเข้ามาตลอดเช่นเดียวกันการลงทุนน้อยก็จะได้รับผลน่าพอใจมีเซนส์มีโชคลาภในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาตลอดครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นพระสังฆราชมีดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับวันนี้ชาววันเสาร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการดำเนินชีวิตท่านมีแนวทางที่ดีขึ้นที่จะพบกับโอกาสใหม่ๆนะครับบางคนก็เป็นเรื่องของการสร้างบุญกุศลนะครับสร้าง สิ่งดีๆเข้ามาก็จะเป็นปัจจัยหนุนส่งให้ท่านได้พบกับอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น3ดาบนี่เป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับหนักแน่นใจเย็นๆมีเหตุมีผลอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าความขัดแย้งอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับเป็นราชาถ้วยนะครับผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภให้โอกาสนะครับวันนี้ก็ยังมีแนวโน้มที่ดีสรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดวงครูบาอาจารย์ดวงของการสร้างบุญกุศลดวง เรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นนะครับวันนี้การงานก็จะดีผ่านอุปสรรคได้มีงานเข้ามาทั้งงานจ็อบงานฟรีแลนซ์นะครับงานเยอะขึ้นการเงินก็มีโชคลาภด้วยนะครับมีเงินหมุนเวียนเข้ามาจับจ่ายใช้สอย แล้วก็มีเซนส์ในเรื่องของการเลือกงานสร้างอาชีพด้วยนะครับสิ่งที่ควรระวังวันนี้นะครับความรักอาจจะยังไม่สมหวังไม่ลงตัวรวมทั้งความขัดแย้งเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับก็ต้องระวังโอกาสดีโชคลาภมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองนะครับสวัสดีครับ